สวัสดียามเย็นครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่หน้างานส้มลายเหมือนเดิมนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศเย็นสบายมากเลยครับ ทอยดินครับ วันนี้วิ่งอยู่สามคัน ก็วันนี้วิ่งวันสุดท้าย อยู่กับเจ้าส้มลายครับ จารย์ชาย โอ้ จารย์ชูครับ จารย์ชูหยุดงานแล้วครับ เจ้า 140 ก็จอดแล้ว ก็เตรียมจะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ก็เดี๋ยวไปกินที่บ้านกันสักหน่อย พรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับบ้านกัน หรือจะกลับเย็นนี้ก็ไม่รู้นะครับ ตักไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูที่เท ตรงนี้ เทคันนะครับ คันข้างเพื่อที่จะทำการเรียงหินนะครับ เรียงหินทางข้างนี้นะครับ เนี่ย <coughs> ตอนนี้มันต้องเสริมคันคูครับ ให้ได้ระดับ ขับรถไถโดยเหลาน้อย อันนี้เทเหยียบบดอัดแน่นเลยนะครับ เทดัน เทดันเลย เพราะว่าต้องการความแน่นครับ เทตั้งกอง คือถ้าเอาแบบง่ายๆ สบายๆ รถไถนะ ตั้งกองแล้วค่อยตัดยอด แต่ไม่เอาครับ ถ้าทำแบบนั้นดินไม่แน่นครับ ผมก็เลยบอกเทแล้วก็ดันเลย เหยียบไปเลยนะครับ เทดัน เทดัน บดอัดไปในตัวเลย เทดันนี่ผมบอกเลยว่าแน่นมากนะครับ แน่นเปี้ยเลย ไม่ใช่ 50 เซนนะ ดันอะ เนี่ยก็ดันปูไปบางๆ แบบนี้ครับ เราต้องการความแน่นอยู่แล้ว อันนี้ก็เทราดๆ ให้เราได้ดันง่ายๆ หน่อย โอ้ นะครับ เทไปถึงกอไผ่นู่นนะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย เย็นสบาย อีกชั้นหนึ่งครับ โอ้ อีกชั้นหนึ่งก็ไม่ได้หรอก ถ้าตั้งกองอะได้อยู่ ถ้าเทเหยียบอย่างเงี้ย น่าจะอีกสองนั่นแหละ เหยียบหน่อยคันเร่งอ่ะเหยียบหน่อยดิเหยียบหน่อย เหยียบคันเร่งหน่อยดิ ขับอะไรเนิบๆเหมือนกันอ่ะ ให้วิ่งอ่ะเวลาวิ่งอ่ะเหยียบคันเร่ง แน่ ไม่ใช่ให้จอดเหยียบคันเร่ง โอ้ เลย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  เหยียบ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  อีกอีก อีก อีกอีก อีก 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 ยังไม่ถึงเลย
เดี๋ยวมันจมรถไถ
เอาโยกแม่ ฮะ
อันนี้มันเบี้ยว
ก็เลย
วิวีอันนี้
ในเวลายะ
เดอันนี้วิวีนี่วิเกิดเจต้องตุปูหันนี่ นี่เลย
โอ้ย นี่หยุดงานไปซ่อมเลยนะนี่
ต้องตุปู
เราบีบเตะไล่แล้วเร็วๆเฮ้ย ยก เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ <coughs> โอ้ถ้าได้เสือจักรปองนี่มีแรงอยู่แน่นอน แล้วเวลาลงยากไหม ยากเหมือนกัน ผู้ดำไม่ขึ้นเร็วเดี๋ยว ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย รถผมขึ้นช้ามากเลย ลงเร็วๆดิ ฮะ โอ้ไม่ได้กินเราแบบนี้ ไป ไปไปไป เอ้ย โอ้น่วมเลยตรงนี้ นี่อะไร อ๋อคานหน้า <coughs> มาดูลูกสูบเหล็กกันหน่อยครับ เลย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  อ้า วยกเลยยกเลย บ่ต้องดิ้น มันน่วมครับไอ้ตรงนี้คือเทกองไว้ยังไม่ได้ดันไง เจอฝนคืนเดียวเองเรียบร้อยเลย เอา เอาเลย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  โอ้ เลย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  โอ้ดูมันน่วม โอ้เสียงนิ่มดีเว้ย เสียงนิ่มดีนะ ลูกสูบเหล็กเนี่ย เสียงนิ่มมากเลยครับ รถไถจอดไว้นี่แหละมั้งเรา จอดไว้สำนักงานเนาะ <coughs> มีคนอยู่ปะวะ สำนักงานเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูแนวก่อนแนวข้างหน้าเขาอยู่ตรงไหนนะ เข้าวัดมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม